สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณ kru.cherry นะคะก็จะมาสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขึ้นหน่วยใหม่แล้วเนาะหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะเรื่องการตั้งถิ่นฐานและพัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เนี่ยนะคะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพัฒนาการของมนุษย์ในสมัยก่อนนั่นเองนะคะ ทำให้เราทราบว่าภูมิภาคในดินแดนไทยนะคะมีมนุษย์ ตั้งหลักแหล่งมานานแล้ว แล้วก็แต่ละแหล่งเนี่ยมีความเจริญมากน้อยไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ซึ่งพัฒนาการของชุมชนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะหรือการติดต่อกับชุมชนภายนอกหรือการติดต่อกับชุมชนที่เจริญกว่านะคะย่อมนำความเจริญใหม่ๆเนี่ยเข้ามาในชุมชนของตนเองนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ การตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ในดินแดนไทยนั่นเองนะคะ ดินแดนไทยทั่วภูมิภาคนะคะเคยมีผู้คนอาศัยอยู่นะคะมาตั้งแต่สมัย ยุคหินเก่านะคะและก็มีการตั้งหลักแหล่ง นะคะถาวรครูพิมพ์ผิดเนาะ <laughs> บางทีครูก็รีบเนาะ หลักแหล่ง ตรงนี้ต้องเป็นไม้เอกนะคะไม่มีสระอา ตั้งหลักแหล่งถาวรเมื่อเข้าสู่สมัยหินยุคหินใหม่เนี่ยและมีการพัฒนาต่อเนื่องกันมานะคะก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามีการตั้งหลักแหล่งตั้งชุมชนตั้งการเป็นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะตั้งแต่ยุคสมัย หินเก่าเนาะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนั่นเองเนาะปัจจัยที่ทำให้ชุมชนมีการพัฒนาคืออะไรนะคะมีทำเลที่ตั้งดีนะคะมีทรัพยากรดีนะคะแล้วก็มีการติดต่อกับภายนอกนะคะทำให้รับวัฒนธรรมที่มีความเจริญกว่าเข้ามาแล้วก็นำมาปรับใช้กับชุมชนกับพื้นที่ที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์นะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือปัจจัยในการตั้งถิ่นฐานนะคะแล้วก็การดำรงชีวิตของผู้คนนะคะในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะเพราะว่าการดำรงชีวิตของคนในอดีตนะคะขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นหลัก หมายความว่าอะไร ก็คืออย่างสมมุติว่าเราอยู่กาญจนบุรีตรงเนี้ยสมมุติว่า ผ่านมาแล้วประมาณ200ปีที่แล้วกาญจนบุรี ก็มีธรรมชาติที่มันทำไมคะ มีแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะมีป่ามีเขามีแม่น้ำมีลำธารมีการเพาะปลูกหรือมีสัตว์ป่าเยอะแยะมากมายเลยทำให้เรียกว่าขึ้นอยู่กับธรรมชาติถ้าตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากคนก็จะเข้าไปอยู่เข้าไปใช้นั่นเองเนาะ ทีนี้ต่อไปในยุคหินนะคะเน้นการดำรงชีวิตด้วยการเก็บของป่านะคะก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ ดำรงชีวิตมีชีวิตอยู่ได้คือการเก็บของป่านะคะหรือว่าการล่าสัตว์เป็นอาหารอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยก็จะไม่มีการกินข้าวใช่ไหมคะไม่มีการปรุงอาหาร แต่ก็มีการเก็บของป่าไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นพืชผัก นำมากินแล้วก็นำไป ล่าสัตว์นะคะ มาเป็นอาหารเนาะแล้วก็มีชีวิตอยู่แบบเร่ร่อนตามป่าเขานะคะ เป็น ที่เป็นแหล่งอาหารนั่นเองนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ที่ไหนคะในถ้ำเนาะเพิงผาในที่สูงเพื่อป้องกันอันตรายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะรู้จักการนำพันธุ์ข้าวนะคะที่อยู่ในป่าเนี่ยมาเพาะปลูกเนาะแล้วก็นำสัตว์ป่าเนี่ยมาเลี้ยงเพื่อใช้แรงงานนะคะ หรือว่าเป็นอาหารหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง สมัยก่อนช้างป่าอยู่ในป่าใช่ไหมคะก็มีการพัฒนาเอาช้างเนี่ยมาเลี้ยง เพื่อใช้งานใช่ไหม หรือเลี้ยงเพื่อเป็นอาหารนะคะ อะไรบ้างเลี้ยงเพื่อเป็นอาหาร ไก่เป็ดหมูอะไรพวกนี้เนาะหรือว่าเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะแล้วก็ทำการสร้างที่พักนะคะเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลผลิตก็คือเราก็ไป อย่างที่ครูบอกก็คือสมัยก่อนยังไม่มีการกินข้าวก็ไปเจอข้าวพันธุ์ข้าวในป่าก็นำมาเพาะปลูกในที่ที่เราอาศัยอยู่นะคะแล้วก็มีการสร้างนะคะ ที่อยู่นะคะเพื่อรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ว่าจะเป็นผลผลิตจากพืชผักหรือผลผลิตจากสัตว์เลี้ยงก็ได้เนาะแล้วก็เริ่มมีการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะแล้วก็ เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นนะคะโดยสร้างที่พักบริเวณที่ราบนะคะแล้วก็ใกล้แหล่งน้ำมีการค้นพบร่องรอยการตั้งถิ่นฐานของชุมชนนะคะบริเวณริมน้ำนะคะทั้งแม่น้ำแล้วก็ทะเลนั่นเองก็คือเอาง่ายๆนะคะมนุษย์เรานอกจากจะ รับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็น ก่อนยุค หินหรือหลังยุคหินอะไรก็แล้วแต่มนุษย์เราก็ต้องใช้น้ำในการดำรงชีพดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปการตั้งถิ่นฐานนะคะเป็นหลักแหล่งเนี่ยทำให้เกิดการพัฒนานะคะด้านชีวิตความเป็นอยู่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ระหว่างรอผลผลิตนะคะเกิดการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆเช่นอะไรบ้าง มีการคิดและมีการผลิตและเช่นเครื่องปั้นดินเผานะคะเครื่องมือเครื่องใช้อาวุธทอผ้าแล้วก็แลกเปลี่ยนผลผลิตระหว่างชุมชนก็คือผลผลิตเหล่านี้ นำมาใช้งานนั่นเองนะคะแล้วก็ แหล่งน้ำนะมีความสำคัญต่อการพัฒนาของชุมชนนะคะชุมชนที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคงเนี่ยจะพัฒนา มากกว่าแล้วก็ติดต่อกับชุมชนอื่นได้สะดวกเช่นการติดต่อค้าขายนะคะค้าขายกับพ่อค้าต่างชาตินั่นเองก็คือตั้งแต่สมัยอยุธยาเนี่ยนะคะมีหลักฐานนะคะว่าชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียหรือฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาทำการติดต่อค้าขายโดยทำไมคะมาจากทางเรือนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นยิ่งมีการ แลกเปลี่ยนอะไรมากเท่าไหร่นะคะวัฒนธรรมเหล่านั้นนะมันก็จะ ได้รับมาแล้วก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงให้เข้ากับตัวเองให้เข้ากับชุมชนของตัวเองมันก็จะทำให้เป็นการพัฒนาเป็นการเจริญก้าวหน้านั่นเองเนาะเอาต่อไปชุมชนพื้นเมืองนะคะเมื่อเกิดการค้าขายเอาพิมพ์ผิดอีกแล้วนะคะ ค้าขายนะคะกับต่างชาตินะคะเกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเช่นความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์พระพุทธศาสนาภาษาเขียนรูปแบบการปกครองที่มีกษัตริย์เป็นผู้นำนะคะตามแบบอินเดียมอญเขมรโบราณหลายชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เกิดการพัฒนานะคะเป็นบ้านเมืองใหญ่ขึ้นแล้วก็มีกษัตริย์ทำไมคะ ปกครองดูแลนั่นเองเนาะโอเคสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบแล้วนะคะในอาทิตย์นี้นะคะจะไม่มีการบ้านเนาะครูจะไม่สั่งงานเพิ่มแต่ให้นักเรียนไปตามงานที่ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ทำนะคะหรือทำแล้วแต่ลืมส่งคุณครูนะคะสามารถส่งไว้ในไลน์กลุ่มเนาะแล้วก็งานทั้งหมดมี5ชิ้นเดี๋ยวครูจะสร้างในอัลบั้มว่างานวิชาประวัติศาสตร์ของครูเนี่ยมี5ชิ้นดังต่อไปนี้นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ทำนะคะก็สามารถทำแล้วก็ส่งไว้ในไลน์กลุ่มสร้างอัลบั้มให้คุณครูด้วยเนาะสำหรับอาทิตย์นี้ก็จบแล้วนะคะสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ